สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง EZHow นะครับ วิดีโอในวันนี้จะเป็นการสาธิตการเดินลายให้กับโมเดลกันพลา การเดินลายคืออะไร ก็คือการเพิ่มเส้นเล็กๆที่เป็นรอยลึกบนชิ้นส่วนของกันพลานะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยบางตัวโมเดลของเรามีรายละเอียด ลายเส้นไม่มากพอ เราก็อาจจะต้องการเพิ่มรายละเอียดเข้าไปให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้โมของเราเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้น มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็เป็นดินสอนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นดินสอกดนะครับ เพราะว่าเส้นเล็กนะครับ control ง่ายแล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นเทปไดโม่นะครับ ซึ่งเป็นเทปที่เขาใช้ในการ พิมพ์ตัวอักษรให้นูนขึ้นมา แล้วก็แปะ ชื่อต่างๆนะครับ แปะ label ต่างๆนะครับ ต่อไปก็เป็นมีดเดินลายนะครับ มีดเดินลายมีหลายแบบนะครับ แบบเข็มนะครับ แบบที่เป็นแบบนี้นะครับที่ลักษณะเป็นตะขอนะครับ แล้วก็แบบที่เป็นหน้าตัดเหลี่ยม นะครับ แบบที่เป็นหน้าตัดเหลี่ยมนี่ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อดังๆที่ใช้กัน ยี่ห้อ BMC นะครับ แล้วก็มีของไทยทำเหมือนกันนะครับ ยี่ห้อคาซาเมะนะครับ หรือคาซามีก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกยังไง น่าจะคาซาเมะมากกว่านะครับ สำหรับแบบเข็มแล้วก็แบบที่เป็นแบบนี้นะครับ เวลาเรา เดินลายเนี่ยรอยที่ได้เนี่ยจะเป็นรูปตัว V นะครับ ข้อดีของมันก็คือ ข้อดีของแบบเข็มกับแบบที่เป็นแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือหาซื้อง่ายนะครับ ราคาถูกนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ ที่ ยัง ไม่ต้องการลงทุนในการทำกันพลามากนะครับ เพราะว่าหาซื้อง่ายนะครับ ข้อเสียก็คือของแบบนี้แล้วก็แบบเข็มนะครับ การควบคุมความหนา ขนาดแล้วก็ขนาดของเส้นเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ จริงๆแล้วคือเราจะควบคุมโดยการ ยิ่ง เดินลายให้ลึก ยิ่งลึกเส้นก็ยิ่งหนานะครับ ถ้าเกิดเราเดินลึกมากไป โมก็ไม่สวยอีกนะครับ รอยก็ไม่สวย หรือถ้าเกิดเราเดินแล้วเอียงนะครับ รอยก็จะไม่สวยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ควรใช้สำหรับเส้นที่หนาจะ ไม่หนามากนะครับ จึงจะสวยนะครับ ถ้าเกิดเส้นหนาๆเนี่ย เราควรจะไปใช้แบบที่เป็นหน้าตัดเหลี่ยมมากกว่านะครับ แล้วก็แบบหน้าตัดเหลี่ยมนะครับข้อเสียก่อนเลยก็คืออย่างเดียวเลยนะครับข้อเสียอย่างเดียวก็คือราคาสูง นะครับ ข้อดีก็คือควบคุมง่ายนะครับ เส้นมีขนาดคงที่นะครับตามเบอร์ที่เราใช้ เหมาะสำหรับมืออาชีพนะครับที่ต้องการความเนี๊ยบของงานมากๆนะครับ ต่อไปนะครับก็ กระดาษทรายนะครับ เอามาใช้ขัดตอนหลังจากที่เราเดินลายแล้วนะครับรอยที่มัน ปริออกมานะครับ แล้วก็ มีกระดาษทรายแล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะครับ แปรงสีฟันนะครับในการปัดฝุ่นตามร่องที่เราเดินลายนะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการเดินลาย ขั้นตอนการเดินลายนะครับ เริ่มแรกเลยเราก็ใช้ดินสอนะครับในการ ร่างแบบนะครับที่เราต้องการจะเดิน ท่านอาจจะใช้ ตัวเทปนะครับไดโมเทปที่ยังไม่ลอกตัวกระดาษรองหลังออกก็ได้นะครับในการ ช่วยขีดเส้นนะครับ ครับของผมก็จะต้องการแบบออกมาประมาณนี้นะครับ หลังจาก ใช้ดินสอในการร่างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ใช้ ตัวไดโมเทปนะครับที่เรา ตัดออกมานะครับ แปะเข้าไป หลังจากนั้นนะครับก็ให้ใช้ มีดเดินลายนะครับในการลากนะครับ ขั้นแรกลากเบาๆก่อนนะครับอย่าลาก ลงแรงมากไปนะครับค่อยๆลากเบาๆก่อนนะครับ ในครั้งแรกๆนะครับ ค่อยๆลากใช้แรงเบาๆลากไปเฉยๆนะครับยังไม่ต้องกดนะครับครั้งแรกๆ เดี๋ยวมีดเดินลายเนี่ยจะค่อยๆกินเนื้อพลาสติกเข้าไปเองนะครับ ท่านจะ วิธีการให้ลายสวยนะครับ ต้องทำมีดนะครับ ตั้งฉากนะครับ ตั้งฉากกับผิวเนื้องาน แล้วก็ อย่าหันมีดไปอย่างนี้แล้วก็เดินนะครับ จะทำให้ลายเสียนะครับ อย่าเอียงมีดนะครับ ให้มีด แนวมีดขนานไปกับเส้นนะครับ แล้วก็มีดตั้งฉากกับผิวเนื้องานนะครับ ทีนี้พอเดินลายมาได้สักพักแล้วเนี่ยท่านจะสังเกตนะครับว่า ลายที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดเราแปะเทปอยู่เนี่ยเราจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับ หลังจากเดินลายมาสักพักหนึ่งแล้วเกิดร่องมากพอแล้วเนี่ยก็ให้เอาเทปออกนะครับ เราจะได้เห็นเส้นชัดเจนนะครับ การเอาเทปออกนะครับ ก็ให้ค่อยๆเอียงนะให้ค่อยๆอย่าดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาเลยอย่างนี้ จะทำให้ ตัวเทปนะครับ งอนะครับ เสียใช้ต่อไปนี่อาจจะใช้ต่อไปก็ลำบากหน่อยครับ ก็ให้ ค่อยๆดึงสไลด์ออกนี้นะครับ สไลด์ออกด้านข้างนะครับ ตามแนวนะครับ ตามแนวระนาบกับพื้นผิว ชิ้นงาน นี่เราก็มาลองดูว่าลายของเราลึกพอหรือยังนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะยังไม่ลึกพอนะครับ ก็ต้องทำเพิ่มนะครับ ตอนนี้ชิ้นงานของเราก็มีร่อง ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ ก็เดินตามร่องที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็ลองดูว่า เส้นที่เกิดขึ้นนะครับ ลายที่เกิดขึ้นเนี่ยลึกพอหรือยัง เท่าที่เราต้องการหรือยังนะครับ ขั้นแรกผมก็ต้องการเส้นแรกประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเดินเส้นต่อไปให้ครบนะครับ ทุกเส้นนะครับ ถ้าเกิดเราขณะที่เราเดินลายไปอยู่นะครับ ลากไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ แล้วเกิดมันมีสะดุดนะครับ มี ติดนะครับ ติดขัด อย่าฝืนเดินนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราฝืนต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้ หลุดเส้นออกมาได้นะครับ หรือไม่ก็เลยเส้นนะครับ ให้ค่อยๆผ่อนแรงออกมานิดนึงนะครับ ผ่อนแรงที่เรากดลงไปนิดนึง แล้วก็ค่อยๆลากไปให้ผ่านไป ครับหลังจากเรา ลาก เดินลายแบบบางๆแล้วนะครับ ต่อไปก็จะ เพิ่มความลึกของลายที่เราเดินนะครับ แล้วก็ตรงรอยต่อของเส้นต่างๆนะครับ ค่อยๆเชื่อมกันนะครับ ทีนี้นะครับถ้าท่านคิดว่าลายของท่านลึกพอแล้วนะครับ ก็ให้ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ กระดาษทรายขัดเพื่อลบรอยที่มันปริออกมาจากการ เดินลายนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้ใช้แปรงนะครับที่เราเตรียมไว้แปรงสีฟันนะครับ ขัดขัดถูถูออกนะครับ แล้วมาลองดูว่าลายที่เรา ลงไปเนี่ย โอเคหรือยังนะครับ อันไหนยังตื้นเกินไปไหนยังลึกเกินไปก็ปรับแต่งเอานะครับ ครับหลังจากเก็บรายละเอียดในการเดินลายต่างๆนะครับ ก็เสร็จสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ ก็จะเตือนทุกท่านอีกครั้งนะครับสำหรับ การเดินลายตรงจุดเชื่อมต่างๆนะครับ จุดเชื่อมเส้นต่างๆนะครับก็ให้ระวังนิดนึงนะครับค่อยๆ เดินนะครับเพราะจุดนี้ เศษพลาสติกเนี่ยจะไปอุดค่อนข้างเยอะนะครับ อย่าฝืนใช้แรง ดัน นะครับมันจะเลยนะครับต้องค่อยๆนะครับค่อยๆด้านนี้ที ด้านบนทีด้านล่างทีกลับไปกลับมานะครับก็จะได้ ส่วนประกอบของเส้นสวยนะครับ รอยตัดของเส้นสวยนะครับ สำหรับการสาธิตการเดินลายในวันนี้นะครับก็ขอจบแต่แค่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ